สวัสดีค่ะ คลิปนี้เก็บภาพต้นหญ้าข้างบ้านมาให้ชมกันค่ะ กำลังออกดอกเต็มต้นเลยค่ะ งอกขึ้นเองตามธรรมชาติ เห็นต้นสวยสมบูรณ์มาก ทั้งๆที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย แต่รดน้ำให้บางครั้งค่ะ เห็นต้นหญ้าชนิดนี้ตั้งแต่เป็นต้นเล็กๆ จนกระทั่งโต ออกดอก เลยเริ่มเก็บภาพ หาข้อมูลก็ไม่ทราบว่าเป็นต้นหญ้าชนิดไหนค่ะ ดูจากลักษณะดอก ดอกมีขนาดเล็ก คล้ายหญ้าดอกขาวค่ะ แต่ใบใหญ่กว่า หรือจะเป็นสายพันธุ์เดียวกับหญ้าดอกขาวก็ไม่ทราบค่ะ ใครทราบว่าเป็นหญ้าชนิดไหน ช่วยบอกด้วยนะคะ เก็บภาพตั้งแต่เริ่มออกดอก ดอกเยอะมากค่ะ ดอกค่อยๆทยอยบานเรื่อยๆค่ะ ลำต้นก็แตกกิ่งเพิ่มขึ้นค่ะ ลักษณะใบเป็นหยัก สีเขียว ใบใหญ่สมบูรณ์มากค่ะ ตอนที่เป็นดอกตูม ดอกจะมีสีเหลืองค่ะ ตอนนี้ดอกเริ่มบานบ้างแล้วค่ะ ดอกที่บานกลีบดอกจะเป็นสีขาวค่ะ นี่คือลักษณะของดอกที่บานค่ะ แม้จะเป็นดอกหญ้า แต่ก็สวยตามธรรมชาตินะคะ ตอนนี้ดอกบานเยอะขึ้น บานสะพรั่งสีขาวเกือบเต็มต้นเลยค่ะ ดอกที่บานเต็มที่เยอะขึ้นค่ะ ส่วนภาพนี้เป็นภาพสุดท้าย ดอกเริ่มโรยแล้วค่ะ เก็บภาพดอกหญ้าสวยๆมาให้ชมเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ